นายช่วยลองแรปให้ฉันฟังสักเพลงได้ไหมล่ะ
แรปอะไรพี่สปดิปรุดสมาดิปรุดสปดิพุตตรุงปะดังปรุดอ้าวพี่ถ่ายแล้วเลยเนี่ย โอ้ถ่ายกล้องอะไรกล้อง
จะรักต้นไม้
อ๋อขโมยของเขานะ เอา ให้ผมร้องจริงๆเหรอ ยังพี่ยัง
เอาอย่างนะ มีท่อนที่ของลุงแซมที่ร้องด้วยไหม
ลุงเสียเกียรติเตี้ยเกียรติร้องไม่ได้
เอาไอ้เจียว
ไม่เกี่ยว
เอาเพลงเอาเก่าๆแล้วกันอ่ะ กูได้เอ็นบูมาพร้อมกับปืนไฟมึงก็รู้ดีว่ากูได้เป็นใครอย่ามาเทียบฉันเพราะพวกกูมันอันตรายฮาร์ดพาวเวอร์กูมึงจะกูไว้นะไอ้ควาย1 2 3 skill กูไม่มีหมดคิดจะเทียบฉันพวกมึงต้องทำ
ค่อยชอบร้องไปเล่นนะเพราะผมเก็บเสียงไว้เวลาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมาก
คือผมนะ
ก็แบบ
ใช่
ไม่สวยเท่าเมียผมหรอก ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะไปดูป่าอ้อยเฉยๆแล้วทีนี้ไปเจอพวกฟอยดูดม้าพวกอะไรหลายๆอย่าง
เก๋งคันนั้น แล้วเทศบาลจะมาเก็บผมก็ตีกันแย่งหมาด่าดำกับเทศบาลเพื่อเอาเข้าฉาก เละเกินแล้ว
แปลว่าตัวหนึ่งที่มันวิ่งอยู่เหลือตัวเดียวเนี่ยนะลุงแซม
พอคนมากินเริ่มรู้ว่าเป็นเนื้อหมาก็เริ่มไม่มีคนมา
หาอาพันลำแล้วมาเจอแรปเปอร์นะครับที่
ก็อยู่กับพี่ พี่อะไรก็ชื่อไม่รู้ก็อยู่ตรงนี้โยอยู่ตรงนี้อยู่กับพี่อาร์มดูดกัญชา smoke weed get high.
ด่าก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพี่เพราะว่าบางทีเขาก็ทำให้เราแบบ มีความแบบกระตือรือร้นแบบอยากที่จะแบบทำได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือ ติเพื่อก่อให้เราพัฒนานั่นเองนะ
เอาบางทีเอาคำด่ามาดูตัวเองด้วยว่าบางทีเราเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เฮ้ย ถ้าเราไปแบบ อินกับคำด่าแล้วทำให้ตัวเองท้อมันก็ไม่ดีนะ
อ่าใช่มันก็ไม่ดี
แต่คำด่ามาเป็นแรงผลักดันให้เราแบบ เฮ้ย
ให้เราสู้ต่อ
เราจะสู้เพื่อจะพิสูจน์ว่าคำด่าของแกจะทำให้เรา
อ่าใช่ก็คือ
เติบโต
กูก็ทำได้นะเว้ยอะไรประมาณนี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ช่อง สวัสดีครับโกนัย วันนี้ไปไหนกันหรือเปล่า ไม่มีครับพี่ พี่จะมาวันไหน ไม่แน่วันนี้พี่อาจจะเข้าไปนะ ครับผม จัดไปครับพี่จัดไปครับ <laughs> คุยแชทกับ โกนัย racing นะครับยูทูบเบอร์ชื่อดังแห่งบุรีรัมย์นะ ขายแต่ตอนไหนเนี่ย สวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้ รายการขี่เที่ยวเลี้ยวไปพักกายนะครับจะพาท่านผู้ชมนะไปบุรีรัมย์นะครับพอดีนัดกับยูทูบเบอร์ชื่อดังแห่งบุรีรัมย์เอาไว้นะครับวันนี้เราก็จะไปเที่ยวและไปเล่นกับพวกเขานะ พอดีอาพันลำเขามีสติกเกอร์แจกด้วยนะเดี๋ยวจะแวะเข้าไปเอานะครับผมและ
Okay.
น่าจะไปหาโอมสายชิวด้วยนะครับทุกคน นะ เดี๋ยว เราก็คงออกเดินทางไปแล้วครับเพราะว่าตอนนี้มัน เริ่มที่จะ9 โมงแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะ ไปตอนนี้กันเลยนะครับผมไป let's go นะ ก็ก่อนไปรับชมชิมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรา จากช่องของเราจากช่องของพวกเราด้วยนะครับทุกคน ไป let's go นายช่วยร้องแรปให้ฉันฟังสักเพลงได้ไหมล่ะ
แรปอะไรพี่สปาดิปรุดสมาดิปรุดสปาดิพุตตรุงปะดังปรุด
อะไรนะที่นายร้องแรป
พุซี่ พุซี่พุซี่ฟักเกอร์พุซี่
ท่อนที่นายร้องเองเนี่ย
เพลงไหนพี่
MV อะนะ
MV อ่ะ
น่ารักจริงๆบอกเลยว่าถูกใจใช่เลย
ข้าวหลามใช่ไหม
ครับข้าวหลามน้ำมนต์พี่ อ้าวพี่ถ่ายแล้วเลยเนี่ย
แล้วดิ
โอ้ถ่ายกล้องอะไรกล้อง
จะรักต้นไม้
อ๋อขโมยของเขานะ เอา ให้ผมลองจริงๆเหรอ พี่เขาจะกินก๋วยเตี๋ยวไม่อร่อย
ไอคนที่ FC โกไนที่เขาอยากฟังแรปเนี่ยเขาขอมา ว่าเฮ้ยโกไนอยากร้องแรปสดๆหน่อย <laughs> มี
จะให้ผม
แฟนคลับของพวก
แบบ ฟังแบบธรรมดาหรือว่าแบบ เร็วๆเลยพี่
เอาดนตรีมีดนตรี
แล้วเปิดบีทให้
ซาวดนตรีให้
ยังพี่ยัง
เอาอย่างนะ มีท่อนที่ของลุงแซมที่ร้องด้วยไหม
ลุงเสียบเกียรติเตี้ยเกียรติร้องไม่ได้
<laughs> เอาไอ้เจียว
ไม่เกี่ยว
เอาเพลงเอาเก่าๆแล้วกันอ่ะ
เอาเก่าๆอ่ะ
กูได้เอ็นบูมาพร้อมกับปืนไฟมึงก็รู้ดีว่ากูได้เป็นใครอย่ามาเทียบฉันเพราะพวกกูมันอันตราย hard power กูมึงจะกูไว้นะไอ้ควาย1 2 3 skill กูไม่มีหมดคิดจะเทียบฉันพวกมึงต้องทำหดอย่ามาวัดเลยพวกมึงก็สลบว่ามึงบกวนตีนแต่ก็โดนพวกกูตบนี่มันขอนแก่นนี่มันก็บ้านกูมึงจะทำเป็นเก่งนะหัวมึงจะมีรู skill กูเด็ดขาดพวกมึงก็คงจะรู้ถ้ามึงไม่แน่ใจให้มึงเข้ามาลองดูฟังไม่โอ้เสี
ก็นี่ไงนี่ไงมี
เฮ้ย
ย
อ๋อ
ดนตรี
ตรงดนตรี
เพิ่งมา
มีดนตรี
ดนตรีเพิ่งมา
ไม่ใช่ดนตรีกับ ไอ้ที่ผมร้องอ่ะมันต่างกันอย่างนี้นะ
อันนี้คือ sound ของมันไหมหรือว่าไม่ใช่
ครับไม่ใช่ครับ ไอ้
ให้ซาวนี้ไง
คนละ sound คนละ sound
ใช่เพราะว่าผมมันเป็นดนตรีผมจะเป็นสไตล์
หมอลำหมอลำหมอลำ
ฮิปฮอปแบบฮิปฮอปแบบหัวรุนแรงตอนสมัยที่ผมเขียนเพลงนะ
สไตล์แบบ
ครับเป็นหัวรุนแรงเลยล่ะ
อันนี้เพลงนี้เราเขียนมานานแล้วอย่างนี้
เพลงนี้น่าจะประมาณ 7-8 ปีได้แล้วครับ
เพราะว่าเราร้องคล่องเลยนะ
ครับเพลงนี้ 7-8 ปีแล้ว
ในแนวฮิปฮอปนะ
ครับ
ลุงแซม มีท่อนของลุงแซมที่แบบแรปบ้างไหม
ผมไม่ค่อยชอบร้องไปเล่นนะเพราะว่าผมเก็บเสียงไว้เวลาขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ๆมากกว่า ก็แบบเพราะว่ามัน ร้องมั่วคือเวลาแสดงสดจริงมันไม่มันใช่
มันจะไม่ได้ใช่ไหม เราต้องเก็บไว้ที่จะร้อง
ไม่เก็บเลี้ยงไว้ล้างจานหลังร้าน
<laughs> ดีกว่า วันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่มาหาลุงแซมกับ
อย่าง
โค้ชในเรซซิ่ง
ดู สาวๆเขา หยอกล้อกันกับแฟนเขา
เฮ้ย ตกลงไม่ใช่ไอ้นี่
อะไร
ไม่ใช่คนที่เป็นน้อยของลุงแซมใช่ไหมไม่ใช่นะคนละคนกัน
ได้
เสียอีกแล้ว
เสียแล้ว <laughs> เอาก็แฟนเขาอนุญาตให้มีได้ใช่ไหมล่ะ
ได้แต่ว่าผมก็ไม่ทำไง
ถือว่าเรามีความซื่อสัตย์ดีกว่า
เขาไม่เอาผมอีกไง
<laughs> วันนี้ผู้กำกับ นัดไว้ว่าจะไปดู งานศิลปะของแก
เอ้านึกว่าผู้กำกับตำรวจเรียกพี่มา
ไม่ใช่ ผู้กำกับหนัง AV ที่จะให้
อ๋อศิลปะเรือล่างเนี่ยนะ
เราไปแสดงเป็นไง
แสดงอะไรพี่
หนังเป็นพระเอกไง
อ๋อ MV แล้วก็ทำนะ
พระเอก MV
โอ้เขาถ่ายเสร็จแล้ว
เอา ไม่ใช่
ก็แกมาสัมภาษณ์ไงความรู้สึกเป็นไง
อ๋อความรู้สึกอ๋อ
ความรู้สึก
ความรู้สึกผมอะนะ
ใช่
ไม่สวยเท่าเมียผมหรอก ผมรักเมียผม
เมีย
อ้วนนะ
อันนี้เมียดูอยู่ก็ดีใจนะ
เดี๋ยวผมส่งคลิปนี้ให้เมียผมดูเลยครับ
ใช่แต่บอกไว้เลย หลังคลิปไม่ได้พูดอย่างนี้นะ
ก็เรื่องจริงเรื่องจริงครับผมคนรักครอบครัวครับ
<laughs> เอาเรื่องจริงนะ อ๋อโอเคโอเค
ครอบครัวคนอื่น
<laughs> จริงไหมลุงแซม
เอา
ไม่จริง
เขาเป็นคนแบบเจ้าชู้หรือว่า
ภาพถ้าอยู่ หน้ากล้องไม่ครับ
แต่หลังกล้อง
เป็นคนดี ก็คนเลวคนหนึ่งนี่แหละครับ
ลุงแซมพูดตรงนะเพราะฉันก็รู้เรื่องเอ้าพูดจริง
พูดจริง บอกแล้ว
แกแบบ แก้เขิน
ไม่ใช่พี่เหงื่อผมบอก
มันคนมีความผิดแล้วเลยจะ
นี่ต้องฝากติดตามหนังป่าอ้อยดีกว่า
ครับผม
นี่ลงทุนโกนหัวแบบแสดงหนังเลย
ใช่ไหม
นี่
แฟนคลับเขาก็ถามมาแสดงหนังอะไรกันในเปล่า
เขาด่าผมอะนะ
ทั้งด่าทั้งไอ้นี่
<laughs> ก็ทีแรกมันก็เป็นเรื่องจริงเลยพี่ทีแรกอะ ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะไปดูป่าอ้อยเฉยๆแล้วทีนี้ไปเจอพวกฟอยล์ดูดม้าพวกอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็มีไก่เน่า <laughs> แต่ม้า
อันนี้เราไม่ได้จัดฉากที่จะสร้างขึ้นมาแบบเรื่องจริง
ไม่ได้จะฉากเลยครับ ครับแล้วก็เอาไปเอามาสักพักหนึ่งก็เห็นหลายคอมเมนต์นะที่มันสร้างเป็นหนังหรือเปล่าวะ
ฟอยยังเหลือเราก็เลยหยิบ
สูบต่อเลยผม
<laughs> นายไม่ได้แบ่งฉันเลยนะนายน่าจะบีให้ฉันจะขานะแอบได้นะ
หมาเน่า
แฟนคลับก็บอกเฮ้ยพี่ มันเรื่องจริงหรือว่าเขาแต่งเรื่องขึ้นมาเป็นแบบ
ครับมัน เป็นเรื่องจริงเลยครับ แต่หลังๆ
คอนเทนต์หรือว่าอะไร
มันจะมีเสริมมานิดหน่อย
พี่ก็
แต่ยังเข้าโครงยังเป็นเรื่อง
บอกเขาว่า บางทีเขาก็คิดคอนเทนต์ขึ้นมาบางทีมันก็เป็นเรื่องจริงแล้วเขาก็
หมาดำเนี่ย หน้าร้านก๋วยเตี๋ยว
นี่หมาดำถ้าถามลุงแซมนะครับหมาดำ
ทำไมครับ
ตัวนั้น
ตายอยู่ตรงนู้นครับตรงรถเก๋งคันนั้น
ลุงแซมก็เลย
แล้วเทศบาลจะมาเก็บผมก็ตีกันแย่งหมาดำกับเทศบาลให้เอาเข้าฉากใส่กันแย่งหมาตายไง
แต่ถ้าตายก็จะมาลงน้ำซุปนี้
ไม่ให้เอาไปแสดงหนังครับ
อ๋อไปแสดง
ครับ
ว่าจะเอามาลงยูทูบใช่ไหมทีแรก
ใช่ครับมันเละเกินแล้วไง
แปลว่าตัวหนึ่งที่มันวิ่งอยู่เหลือตัวเดียวเนี่ยนะลุงแซม
ก็
ใช่
แปลว่าเรียบร้อยไปแล้ว
ในหม้อลงในหม้อหมดแล้ว
อยู่ในหม้อก็พอคนมากินเริ่มรู้ว่าเป็นเนื้อหมาก็เริ่มไม่มีคนมา
เพราะว่าทำไมวันนี้เงียบดีจังนะมันผมมาปีกวิเวกยังไงไม่รู้นะ
เขาไม่รู้ไงว่าลุงแซมเปิดวันอาทิตย์
อันนี้เพิ่งเปิดเพราะว่าหยุดไปหลายวันอยู่
ใช่
ไปหลายวัน
ครับ
เพราะว่าไป
พาเมียไปใช้หนี้
ชำระหนี้ตามกฎหมาย
ใช่ครับก็คนเป็นหนี้ก็ต้องใช้หนี้
หรือว่าหนีหนี้หรือว่ายังไง
ผมหนีหนี้ผม
นี้เลย เอานายผิดกฎหมายเหรอ
ใช่ใช่ผิดกฎหมายฉันหนีหนี้ไง
เบื่อดิ
ก็ผมก็เบื่อกับลุงแซมเดี๋ยวผมก็เบื่อแกนะแต่ไปไหนไม่ได้ไง
ไม่ได้หรอกวันนั้นพวกนายกินน่าอร่อย
เบื่อยังไงก็ต้องอยู่ด้วยกันอ๋อไอ้ลุงแซมกินขี้ควายนะ
เห็น
ไม่ได้กิน
ที่ว่าลองทำอยู่บางคนก็บอกว่า ทำแต่รถ เขาก็ว่าทำอย่างอื่นให้มันสร้างสรรค์บ้างว่าให้ไปทำอย่างอื่นนอกจากการขับรถแบบกวนเมืองเงี้ย พอไปทำอย่างอื่นก็กลับมาทำแบบเดิมเถอะ ไม่รู้ว่าจะเอาไงนะ ว่าให้คนในรีวิววิธีการสูบม้าอย่างเงี้ยแบบ
มันจะ
ถูกวิธีสูบยังไงให้ถูกสุขลักษณะ
การแสดง
เรื่องจริง
ดูดจริงครับ ดีดจริงครับ
อาการดีดเป็นยังไงครับอาการทำท่าอาการดีดดิ ที่บ้านฉันเรียกพองวองแมงแมง
<laughs>
ที่สารคามบ้านฉันเรียกพองวองแมงแมงอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้
ถ้าเจอตำรวจทำไงถ้าเจอตำรวจ
พยายามเก็บทรงครับ
เก็บทรงไม่อยู่
มือเนี่ยต้องอยู่ในกระเป๋าแล้วแต่แขนมันจะ มาอยู่อย่างนี้จะไหลมันจะอยู่
คือยังไงมันก็อยู่นิ่งไม่ได้
อ๋อเป็นนักเต้นเนี่ยนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่มันดีด
โอ้ดีด
ดีด
เพื่อนฉันเคยบีบสิวกันทั้งวันทั้งคืนนะ
มันจะนี่ ผมบีบจนเนี่ยผมบีบปุ๊บกระจกแค่นี้เนาะบีบสิวกระเด็นใส่กระจกแตกเลย
แบบกระแทกหลายครั้งนะ
ครั้งเดียว
สิวแตกใส่
สิวเม็ดใหญ่
พูดเป็นเรื่อง
<laughs>
สวัสดีครับวันนี้ผมมาหาอาร์มพันลำ
โอ้พี่เลยพี่เดี๋ยวผมไปเรียกตัวจี๊ดข้างบนมาให้เลยถ้าพี่อยากได้อย่างนี้
เอา แรปเอ้ยแรปเปอร์
โอ้ได้เลย
เฮ้ย สวัสดีครับวันนี้ผมมาอบใช้คิวไม่ได้มาริ้วไม่จะคิวมาจะข้อโอ้ แรปเปอร์สวัสดีครับผมสวัสดีครับ โย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาฟังผมร้องอาจจะดูไม่คล้องจองอาจจะดูไม่น่ามองแต่สายตาที่ผมจับจ้องมันคือสายตาของเธออาจไม่เพ้อเจ้ออาจจะดูไม่เออเลอแต่สิ่งเดียวที่ผมนั้นมีก็คือผมรักคุณอาจจะถอดไม่หมดไปก็ยังไม่รู้ว่ามันจะต้องเสียได้ แล้ว
เก
ได้ไหม
ตต่อดิเกต
โอ้มาเจอแรปเปอร์นะครับมา หาอาร์มพันลำแล้วมาเจอแรปเปอร์นะครับที่ เพิ่ง MV ไปสวัสดีครับนี่ก็คืออาร์มพันลำนะครับผม เฮ้ย เราบอกว่าจะมีสติกเกอร์ให้กับพี่
ก็อ๋อนี่เลยพี่ฝากไปแจกด้วยพี่
วันนี้พี่มา ได้เลยครับ
ฝากไปแจกด้วยก็นี่ครับเยอะแยะมาก
สำหรับแฟนอาร์มพันลำนะครับโอ้ผมได้มาเยอะเลย เดี๋ยวจะไปแจกน้องๆที่เป็นแฟนคลับของอาร์มนะครับผม มี2แบบนะ เยี่ยมมากครับผม
เราคนดูกันกี่คนครับผม
<laughs> นี่คือแรปเปอร์
เกตแล้วให้ดูหน่อยแล้วให้ดูหน่อยแล้ว
ผลงานเพลง ผลงาน
ฝากผลงานเพลงนะครับดูได้ที่ช่องจอมครับผมติดต่องานได้ที่1669ครับ
มันเห็น
เออช่างจอได้
มันต้องมาอยู่นี่
ติดต่องานที่ช่องจอมอะไรนี่นะ
มันมองไม่เห็นเออ
แต่เกตเนี่ย
นี่ เดี๋ยวเอาใหม่ อ่ะเอาใหม่
เอาใหม่ครับ
ครับฝากติดตามทางช่องจอมนะครับผม
จอม ชี้
อะไรนะ
ตรงไหน
ฝากติดตามที่ช่องจอมนะครับเบอร์โทรครับ1669เอาเถอะ ครับผมก็ฝากช่องพี่ อาร์มพันลำโอเค ช่องพี่อาร์มพันลำนะครับผมก็
ไม่ให้นะ
ใช่
ครับผม
แบบ ให้คนดูมาติดตามช่องพี่สักหนึ่ง
หนึ่งผลงานเพลง
เราจะได้ดูผลงานการแรปที่แบบ
หนึ่งผลงานเพลง กากาก
เหนือคำบรรยายนะผมเคยเห็นเขาแรปแล้วสุดยอดจริงๆนะ
ใช่ไหม
บิสมา
ไม่พูดบีดเฉยเลย
พี่ทำ beatbox เป็นไหมพี่ มาเลยพี่ได้หมดพี่น้องผม
อย่างเงี้ย
อ่ะ เย่าเย่าเย่า เย่า อ่ะสักทีเถอะ วันดีก็อยู่กับพี่พี่อะไรก็ชื่อไม่รู้ก็อยู่ตรงนี้โยอยู่ตรงนี้อยู่กับพี่อาร์มดูดกัญชา smoke weed get high yo กู
อ่ะ
get high แล้วกูจะไปไหนกูจะ get high แล้วกูจะออกไปไปหาพบเธอไงอยู่ที่เจออยู่ที่ไทยอยู่ที่ใครไม่ได้อยู่ที่ใจก็ได้ทำตามใจไม่ได้ทำตามใครมึงอยู่วงการไหนกูก็ไม่เข้าใจอ้าว กูไม่รู้เฮียอะไรแล้วว่าพันละมันพาไปอย่า ตอนนี้คิดไม่ออกสมองกูทื่อกูไม่ไปหมด กูและไม่มีจดอ่ะ เฮียนั่นก็หมด โยอ่ะพอเธอแค่นี้ ก็ได้แค่นี้แต่ก็ไม่อยู่แล้วโยก็มันไม่มีบีก็รับไม่ได้ยอย่ออ่ะโอเคแค่นี้
โคตรมันอ่ะ
ครับผมครับ
สุดสุดไหมพี่
ผมว่าแรปเปอร์ ถ้ามาฟังดีๆมันมีความสนุกในตัวของมันนะ
ใช่ใช่พี่ก็คือเนื้อร้องมันได้ทุกเรื่องราวโอ้ไม่ได้เลยพี่
อาร์มได้ไหมอาร์ม วันนี้ผมมาหาอาร์มพันลำอาร์มมีสักลำให้ผมดูดไหมล่ะ มีลงเรืออ่ะ
อ่ะมันลำมันหำน้อยอ่ะผมมันก็รอคอยอ่ะ เย็ดแม่หำก็โคตรน้อยอ่ะกูไม่อยากดูหนังเพราะมึงชอบ spoil อ่ะเยอะ
โอ้โหเนี่ยครับไอเดียของคนที่แบบมีแรปเปอร์ในหัวนะมันก็ง่ายนะถ้าเราไปร้องนะมันยากนะ
คิดมั่วๆเอาพี่
เฮ้ยคือพรสวรรค์นะของคนที่แบบ
ใช่พี่พรสวรรค์ของแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่ใช่
มีพรสวรรค์อยู่แล้วนะ อันนี้ก็ ทีมงานกำลังตัดต่อคลิปอยู่นะครับ ว้าว มีช่องมีอะไรไหม
ไม่มีครับผม
ไม่มีเนาะเป็นทีมงานตัดต่อของสายชิวยอดนะครับ นี่ก็คือช็อปสายชิวนะครับก็มี
ใช่เป็นที่อยู่ของพวกเราพี่
น้องๆ
สายชิวของเราอันนี้ก็นี่ครับสายชิวตัวน้อยก็มาเหมือนกันลูกชายเสาร์อาทิตย์
ครับ มีทริปมีอะไรไหมช่วงนี้ ที่เราจะเดินทาง
ทริป ไม่แน่ใจครับพี่น่าจะมีไม่ห้วยละไซก็เป็น
ครับ
ทุ่งกุลา
ห้วยละไซเนี่ยเราจะไปทำอะไร
ส่วนมากก็ห้วยละไซกับทุ่งกุลาเหมือนกันพี่ไปเล่นน้ำ
ขี่มอเตอร์ไซค์เล่นน้ำ
ขี่มอไซค์เพื่อไปเล่นน้ำกัน
ที่เราไปเล่นแพอะไรตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับพี่ใช่
อยู่ไกลจากนี่ไหม
ถ้าห้วยละไซนี่50ครับแต่ถ้าเป็นทุ่งกุลานี่120โลพี่เฉพาะไป
ครับ สำหรับน้องๆแฟนๆที่อยากจะมาเนี่ยสามารถมาร่วม
อืม
ทริปกับ
ก็
พี่อาร์มพี่โอมได้ไหม
อ๋อได้ครับผมก็ถ้า
ได้เลยยินดีใช่ไหม
ใช่ครับถ้าอยากไปกับพวกเราก็คอยติดตามในเฟซก็ได้ครับพี่ส่วนมากผมจะโพสต์
ติดตามในเฟซของ
ในเฟซ ใน Facebook
อาร์ม
ของผมเป็นอิสระพงษ์ปะวลัมครับชื่อเฟซ
เป็น เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ
แล้วก็ของพี่โอมก็เป็นธันวาสินประเสริฐครับ
ของพี่โอม กับ
ใช่ครับก็เวลาเราจะไปไหนเราก็จะโพสต์กัน
โอมสายชิว โพส
ประมาณนี้
แย่งข้อมูลสำหรับแฟนครับที่อยากจะไปร่วมชิลกับโอมพันลำพี่อาร์มได้เจอโกในได้โจ
ใช่ครับพวกเราไปทั้งหมด
ทีมงานของโอมสายชิวทั้งหมดนะ
ใช่ครับเวลาไป
คุณไม่ควรพลาดนะเพราะโอมอาร์มเนี่ยเขา เป็นกันเองมากมาทุกครั้งเนี่ย
เป็นกันเองครับพี่บ้านเองครับ
เป็นกันเองมากนะมาทุกครั้ง
นี่ก็บ้านเองครับ บุรีรัมย์โคราชกับบ้านเองครับ
<laughs> มาทุกครั้งผมก็ได้ความอบอุ่นและความน่ารักมากๆนะครับแล้ววันนี้ผมมี สติกเกอร์
ครับ ก็
โคราชของผมด้วยนะบอกไว้ก่อน
ถ้าใครอยากได้ก็ขอมาได้ครับพี่ก็
อันนี้อาร์มแจกให้ฟรี
อันนี้ให้ฟรีครับพี่
ครับ
ผมคิดว่า
สำหรับคนที่มาเอาเองให้ฟรีเลยถ้าเขาอยู่ไกล
ถ้าใครอยากได้ก็ขอได้ครับพี่ผมส่งให้ฟรี
ทักมาเลยให้ฟรีเฮ้ย
ทักเฟซมาเลยครับ ใช่
แฟนคลับ
คือผมคิดว่าไหนๆเขาก็ติดตามในตัวเราเราก็น่าจะแบบ
น้องๆ คือเมย์บุญคุณเมย์ โอ
ตอบแทนอะไรเขาสักหน่อยนึงก็คือน่าจะ
้เฮ้ย สุดว่ะ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรไม่มีคุณค่ามากมายก็
ครับ
แต่ก็
มอบให้กับคนที่ติดตามเราคือให้กำลังใจเรา สำหรับคนที่ด่าเราปึ๊บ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 และเขาหันมารักเราเราก็ส่งให้เขาได้
ใช่ ก็สำหรับคนที่ด่าก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับพี่เพราะว่าบางทีเขาก็ทำให้เราแบบ มีความแบบกระตือรือร้นแบบอยากที่จะแบบทำได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยใช่
ก็คือ ติเพื่อก่อให้เราพัฒนานั่นเองนะ
เอาบางทีเอาคำด่ามาดูตัวเองด้วยว่าบางทีเราเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่าอะไรประมาณนี้
เฮ้ย ถ้าเราไปแบบ อินกับคำด่าแล้วทำให้ตัวเองท้อมันก็ไม่ดีนะ
ใช่มันก็ไม่ดี
แต่คำด่ามาเป็นแรงผลักดันให้เราแบบเฮ้ย
ให้เราสู้ต่อ
เราจะสู้เพื่อจะพิสูจน์ว่าคำด่าของแกจะทำให้เราแบบ
ใช่ก็คือ
เติบโต
ก็ทำได้แล้วเว้ยอะไรประมาณนี้
เฮ้ยเจ๋งว่ะ ช่องอาร์มเนี่ยทุก วันเนี่ยเขาเติบโตขึ้นทุกวันนะครับสำหรับแฟนๆนะที่กดติดตามอยู่ก็ฝากกดติดตามอาร์มพันรัมด้วยนะครับผม เป็นเพื่อนๆที่ โอมสายชิวที่น่ารักมากนะครับ <laughs> ดีใจมากครับทุกคน
มีอะไรก็เข้ามาเล่นกับพวกเราได้ครับก็อยู่นี่ครับต้อนรับเสมอครับผม
ได้ ยินดีต้อนรับเลยที่
ต้อนรับ
ช็อปสายชิวนะครับมาก็จะเห็น มีเล่นเกมบ้างมี เล่นโทรศัพท์คุยกันบ้างนะ ดีมากๆครับผมโดยเฉพาะมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็เห็นมอเตอร์ไซค์จอดเพียบเลยนะ
มอไซค์เพียบเลยครับถ้าช่องเกี่ยวกับมอไซค์จะชอบครับพี่ คือรถเยอะหน่อยไฟเยอะหน่อยโคตรเยอะพี่
ครับ <laughs> โคตรเยอะเลยอ่ะไม่ใช่
โคตรเยอะใช่
เยอะนี่เดี๋ยวโคตรเยอะเลยครับผม โอเควันนี้ก็ดีใจมากครับที่มาเจออาร์มนะครับ
ครับเช่นกันครับพี่
โอเคขอบคุณมากครับ
ก็
<laughs> เจอกันใหม่นะครับ
ครับ
บ๊ายบาย